เมื่อกี้ warm up ครับ เออ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว ก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะเรามีภารกิจนะครับแว้นไปส่งของนะครับ นี่นะนะครับ อยู่ข้างในนี้นะครับ เห็นหรือเปล่านี่ นี่นะครับสองอย่างนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Shopee แล้วก็แฟนเพจนะครับ วันนี้นะครับไม่ได้มาขับรถพ่วงนะฮะไปส่งของ แต่วันนี้มาขับรถแว้นนะฮะไปส่งของนะครับ ก็ ทำงานกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวไม่มี ตังค์จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะฮะค่าเน็ตอีกเออนะฮะ อันนี้ไปทำหน้าที่นะครับ ก็เขาออเดอร์มาแล้วก็ ต้องไปส่งให้ด่วนที่สุดนะฮะ เออสตาร์ทไม่ติด อืม โอเค น่าจะ warm up ไปก่อนนะครับ ไป โอ้อุณหภูมิวันนี้ก็ร้อนนิดนึงนะฮะอุ้ย เติมลมยางมานิดนึงนะครับ ก็แข็งหน่อย เส้นทางก็แบบเดิมเลยฮะ แปดกิโลนะฮะ ไปกลับแปดโลนะฮะ โอเค ไม่มีรถข้ามได้ ต้องค่อยๆนวดนะฮะคันเร่ง เพราะว่า ระบบคลัตช์มันพัง <laughs> ก็ยังไม่ได้ไปทำนะฮะ เพราะว่ารถสำรองตอนนี้ยังไม่ว่างครับ รถสำรองพ่อใช้อยู่นะครับ ก็เลย ยังไม่ยังไม่ได้เอาไปทำนะฮะชุดคลัตช์ เวลาเปิดคันเร่งไวๆเนี่ยมันจะรื่นนะฮะมันจะวื้อนะ เหมือนเหมือนในคลิปที่แล้วอ่ะที่ผมเปิดนะนั่นแหละ เปิดกระแทกมันนะมันจะ ฟรีเลยนะฮะ บรรยากาศอึมครึมนิดนึงวันนี้ แต่ก็มีแดดนะฮะ ร้อนมากนะครับวันนี้อากาศร้อนนะ ผมแค่เอาเสื้อมาใส่นะครับยังไม่ทันได้ออกนะฮะก็เหงื่อไหลแล้ว <laughs> เออร้อนเหมือน ต่างจังหวัดเลยอะร้อนเหมือนกรุงเทพเลยอะ แต่โชคดีนะครับที่นี่ยังมีธรรมชาตินะฮะลมเย็นบ้างนะครับมีต้นไม้มีอะไรบ้างนะฮะ แต่กรุงเทพผมไม่เคยไปอยู่หรอกครับผมเคยไปอยู่แบบจังหวัดใกล้ๆนะฮะ ชลบุรีนะฮะราชบุรีผมเคยไปอยู่นะฮะ แต่อยู่ในเมืองมันก็จะร้อนอีกแบบหนึ่งนะครับอยู่บ้านนอกมันมันร้อนมันร้อนก็จริงนะแต่ว่ามันก็มีลมเย็นมาบ้างนะ เนี่ยเวลาออกมาขี่มอเตอร์ไซค์มันก็เย็นแล้วครับผมรู้สึกเย็นนะฮะแต่ว่า ผมก็ตากแดดอยู่นะครับก็ไม่ได้เย็นสักเท่าไหร่ <laughs> เออ เอา กี้เห็นก็นึกว่าจะไม่ข้าม อยู่ว่าข้ามซะงั้น ช่วงนี้น่าจะหมดฤดูลงนาแล้วนะครับเพราะว่าทุ่งนาเป็นหญ้าเอ้ยเป็นหญ้า <laughs> ทุ่งนาเป็นข้าวหมดแล้วโอ้โหเขียวขจีมากนะฮะ ผมอยากจะหันกล้องให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะแต่ว่าตัวผมมันหันไม่ได้นะครับ <laughs> กล้องมันติดที่ตัวผมเออมันไม่ติดที่ไม่ได้ติดที่หมวกกันน็อกนะครับติดที่ตัวนะฮะ จำจุดตรงนี้ได้ไหมครับ อี พี ที่แล้วนะฮะ ใส่เสื้อกันฝนเกอร์นะฮะ วันนี้ขี่แบบชิวๆนะครับวันนี้ผมเปิดคันเร่งไม่เกินครึ่งเลยเนี่ยเนี่ยเปิดนิดเดียวเองนะเนี่ยดูนะดูพอยกอ่ะนะ <laughs> เปิดนิดเดียวเปิดนิดเดียว ชิวๆสบายๆเออ อย่าพรวดมาอย่างนี้ดิครับผมตกใจนะ ขอแซงหน่อยแล้วกัน จังหวะแซงต้องเปิดคันเร่งนิดนึง แถวนี้ทางค่อนข้างตรงนะครับแต่ว่าก็อย่าประมาทนะ เฮ้ยควันไฟอะไรวะน่ะ ใครจุดป่าครับ โอ้สุดยอด ใช้ engine brake ครับคุณผู้ชมดู ใช้เครื่องช่วยในการเบรก โอ้วันนี้โล่งจัง อ่าสัก ถึงแล้ว โอเคนะฮะเดี๋ยวผมไปส่งของก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็ขี่กลับกันวันกลับกันนะฮะ เอานะครับผมก็ได้จัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ได้บินมาแล้วนะฮะ ก็เก็บก่อนนะฮะเก็บบินนะครับป่าเดี๋ยวแว้นกลับกันอุ้ย ถ่ายอยู่นะ เฮ้ยอย่าดับนะอย่าดับอ่าไม่ดับครับโอ้โหรอบเดียวติด อะไรครับเนี่ยสงสัยวันนี้อากาศร้อนจริงนะครับ ขาตั้งเอาขึ้นยังวะโอเคขึ้นละ เมื่อกี้ warm up ครับ เออ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว กำลังจะจัดเต็มซะหน่อยแม่ เกือบแล้วไง มันเดิน ไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับหมาที่นี่ ระวังด้วยนะครับ น้องๆหนูๆก็ระวังด้วยนะครับเวลาแว้นนะ ระวังให้ดีเลยนะครับรถออกซอยกับหมาวิ่งตัดหน้าเลย อันตรายมากนะฮะ รถยิ่งแรงเท่าไหร่ก็ทำเบรกให้ดีนะครับดีมากยิ่งขึ้นนะฮะ อันนี้ลูกเดิมนะฮะลูกเดิม ลูกเดิมก็วิ่งแล้วนะครับมีโมกองนิดนึงนะฮะ กองโมครับ แต่งแค่กองแค่นั้นแหละรถผมอ่ะ วิ่งระยะสั้นครับผมเอาไว้วิ่งระยะสั้นนะฮะ ไม่กล้าเอาไปวิ่งทริปนะฮะไม่กล้าเอาไปวิ่งเที่ยวหรอก <laughs> กลัวพัง เนื่องจากไอ้สภาพคันนี้มันนานแล้วนะฮะ ผมวิ่งก็ประมาณแปดโลนะฮะวันหนึ่ง ไปกลับไปรษณีย์นี่แหละนะครับ วิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปสี่โลวิ่งกลับสี่โลนะฮะ สี่กิโลกว่าแล้วครับ ไกลเหมือนกันนะ ไม่กล้าจัดเต็มสักเท่าไหร่ กลัว <laughs> พอประมาณแล้วกันเนาะ เออ ถนนอย่างโล่ง ทำไมไม่ตีไฟเลี้ยวล่ะครับ ผมไม่รู้นะว่าเลี้ยวตรงนี้ผมไม่รู้อ่ะ ปู่ไปไหนปู่ไปวัด คุณลุงไปวัด ขอแทรกกลางระหว่างเราแล้วกัน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นอนกลางถนนนั่นคืออะไรนะ โอ้ยแม่คุณเอ้ยนอนกลางถนนเลย กลัวเหมือนกันนะฮะกลัวมันวิ่งกลับคืนมา ยกไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ <laughs> ประสบการณ์มันเคยสอนนะ <laughs> เออประสบการณ์ผมมันสอนนะว่าให้ยกคันเร่งกันเลย ผมเคยไปแล้วนะครับเต็มเต็มเลยนะครับ อ่ะถึงแล้วนะฮะ เคยแบบเหยียบเข้าเต็มเต็มเลยนะครับโชคดีที่เป็นตัวเล็กนะฮะ ตัวใหญ่ก็น่าจะเจ็บนะฮะผมน่าจะเจ็บไปด้วยนะครับ แต่ตัวนั้นนี่ อาร์ ไอ พี ไปเลยครับโอ้โหตอนนั้นไม่มีกล้องครับ ถ้ามีกล้องก็คงจะดราม่าน่าดูนะฮะ ผมไม่ได้ตั้งใจจะเหยียบนะครับมันวิ่งออกมาเองนะเออ โอเคถึงบ้านแล้วนะครับคุณผู้ชม ภารกิจของเราก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะฮะ ถึงบ้านแล้วถึงสตูดิโอแล้ว เอ้ยภารกิจเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยด้วยดีนะฮะ วันนี้ ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวไปแจ้งบิลให้ลูกค้าก่อนนะฮะ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ